สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ สาม ประเด็นครับเรื่องแรกเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนของจีนี่ ไวจ์นัลดุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่ผมคิดมุมมองของผมตรงใจกับคุณหรือเปล่า เรื่องที่สองครับเกี่ยวกับสเปอร์กับโอกาสลุ้น top four ที่เปิดกว้างมากขึ้นเรื่องที่สามครับเกี่ยวกับมาร์ตินโอเดการ์ดดาวรุ่งพุ่งแรงวัย ยี่สิบสอง ปีของอาร์เซนอล มีข่าวว่าอาร์เซนอลตกลงปรงใจแล้วนะครับว่า จะซื้อถาวรนะครับนี่คือสามเรื่องที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้คลิปเดียวฟังจบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนใครไม่เคยกด subscribe กด sub ด้วยและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel ครับและคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราครับนั่นก็คือ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจแรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงินปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่งให้ความมั่นใจในทุกการเดินทางสัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับนี่คือเรื่องแรกของเราครับประเด็นของจินี่ ไวจ์นัลดุม เดอะคอปหลายคนให้ความสนใจว่าตกลงแล้วเอายังไง แต่ ตามสถานการณ์ตอนนี้ แนวโน้มสูงมากครับว่าไวจ์นัลดุม จะไปมากกว่าอยู่ครับเพราะว่าสัญญาฉบับใหม่คุยไม่รู้เรื่องกระแสที่ผ่านมาค่อนข้างชัดว่าเขาจะไปอยู่ที่บาร์เซโลนา บอกว่ามีการเซ็นสัญญาตกลงล่วงหน้ากันไปแล้วอะไรนู่นนี่นั่นครับแล้วก็มีบางสำนักบอกว่ายังใจเย็นๆอย่าพึ่งแต่เอาตรงๆครับ อนาคตของไวจ์นัลดุมขึ้นอยู่กับอนาคตของโรนัลด์คูมันเหมือนกัน ถ้าคูมันอยู่ต่อไวจ์นัลดุมไปแน่ แต่ถ้าคูมันไม่ได้อยู่ต่อ ไวจ์นัลดุมจะต้องหาทางออกให้ตัวเอง ทีนี้เรามาที่ต่างเลยนะครับว่า ไวจ์นัลดุมไป ไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อแน่ในซีซั่นต่อไปคล็อปจะทำยังไง แผนงานของเขาจะเป็นแบบไหน ใครจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของไวจ์นัลดุมตรงนี้คล็อปต้องคิด แล้วถ้าคิดแทนคล็อป เราจะเลือกใคร ถามใจ The Kop ใน Eka Channel ครับคุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้วหรือยังสำหรับตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมของไวจ์นัลดุมครับอย่าลืมนะ ไวจ์นัลดุมคืออาวุธเด็ดเลยนะครับของคล็อปในแผงมิดฟิลด์เขาทำผลงานได้อย่างหลากหลายและ ตอบโจทย์คล็อปได้ทุกเนื้องานครับ การหาตัวแทนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเช่นกันถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ใช่และคนที่สามารถพัฒนาตัวเอง ก้าวเข้าไปสู่ในจุดที่ไวจ์นัลดุมเคยยืนอยู่ได้ที่ผ่านมานะครับ ตัวแทนของไวจ์นัลดุมก็มีอยู่หลากหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นข่าวแบบสั้นๆหรือข่าวแบบเอ้ยยังคงอยู่ในกระแส ก็จะมีชื่อของฟาเบียน รุยส์ของนาโปลี เรนโต ซานเชส นักเตะโปรตุเกสนะครับ มีฮุเซม อาอูอาของลียง มีรูเบน เนเวสของวูฟ แม้กระทั่งดิแคนไรส์ของเวสต์แฮม นี่ก็อยู่ในหมวดหมู่ที่เป็นแคนดิเดตสำคัญสำหรับ ตัวแทนของไวจ์นัลดุมครับ แต่สำหรับผมครับ ลองอ่านใจคล็อป ผมมองว่าคนที่ดูจะเหมาะสม และอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดสำหรับการเป็นตัวแทนของไวจ์นัลดุมเนี่ย เขาคนนั้นคืออีฟ บิสซูมาครับ อีฟ บิสซูมา กองกลางตัวรับของไบรตันคนนี้ครับ น่าสนใจมากๆสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ลองส่งคอมเมนต์เข้ามา ทำไมต้องเป็นอีฟ บิสซูมาครับ คืออีฟ บิสซูมาสำหรับผมเป็นนักเตะที่ มีแววที่จะก้าวเข้าไปสู่ในจุดระดับ top class ของกองกลางสายเชิงรับประมาณนี้ เพราะว่าอะไรครับ เขาเองเป็นนักเตะที่มีพลังในการสกัดกั้นสูงมาก เป็นคนที่มีพลังล้นเหลือมาก เป็นคนที่มีความดุดันเกรี้ยวกราดอยู่ในตัวเองเนี่ยสูงมากครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ เตะยังไงเจาะยางแบบไหนก็ไม่ยุบ ยืนระยะอยู่ตลอด เก้าสิบ นาที ประวัติในการบาดเจ็บแทบจะไม่มี และที่สำคัญครับ ไม่ใช่เป็นพวก บอลไร้สมองมีแต่พลังอย่างเดียวไม่ใช่ อีฟ บิซูมาเป็นกองกลางที่มีการดักทางการอ่านเกม ค่อนข้างชัดเจนครับ เป็นคนที่รู้จุดตกของลูกบอลตรงนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ แต่อีฟ บิซูมาก็ไม่เป็นสองรองใคร ในเรื่องของการอ่านบอล การอ่านเกม การดักทาง การสกัดกั้น และที่สำคัญครับ เป็นกองกลางที่มีความเสมอต้นเสมอปลายสูงมากครับ คือฟอร์มการเล่นเป็นแบบไหน ก็จะเป็นแบบนั้น น้อยครั้งมากครับที่เขาจะแบบฟอร์มตกอย่างน่าเกลียด ไม่ค่อยมี แต่สิ่งที่น่าสนใจตามมาคืออีฟ บิซูมา ไม่ได้เป็นนักเตะในสไตล์คล้ายกันกับจินี่ ไวจ์นัลดุมซะเลยทีเดียวครับ เขายังมีจุดอ่อนในเรื่องของการเล่นเกมรุก การเติมเกมบุกเข้าไปและทำประตูเนี่ย ตรงนี้อีฟ บิซูมายังเป็นจุดด้อยอยู่ แต่อย่าลืมนะครับว่ากว่าที่จินี่ ไวจ์นัลดุมจะก้าวมาเป็นมิดฟิลด์ box to box ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ มันขึ้นอยู่กับการวางแผน การวางบทบาท การเติมวิชาลูกหนังของเจอร์เกน คล็อป แล้วก็ขึ้นอยู่กับไวจ์นัลดุมเนี่ยจะอ้าแขนรับมันหรือเปล่า แต่ที่น่าสนใจครับคือไวจ์นัลดุมเขาเติบโตมาจากการเป็น playmaker การเป็นจอมทัพ เขาเคยเป็นดาวซัลโวของนิวคาสเซิลตอนอยู่กับทีมชาติฮอลแลนด์ก็เล่นตำแหน่ง playmaker หมายเลขสิบดังนั้นเรื่องของวิชาการเล่นเกมรุกเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แต่ปัญหาของไวจ์นัลดุมคือจะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ box to box ได้ดีอย่างไร สุดท้ายเขาอยู่ในมือเจอร์เก้นคล็อปเขาก็กลายเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการลูกหนัง นี่แหละครับคือยอดโค้ชที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปในการที่ดึงศักยภาพของตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้อง ถามว่าแล้วทำไมอีฟ บิซูมาถึงไม่สามารถเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของ ไวจ์นัลดุมได้ ปกติแล้วเขาก็เล่นตำแหน่งกองกลางกับไบรตันครับ โอเคจะเป็นเชิงรับมากเป็นพิเศษ แต่เขาก็สามารถปรับตัวเอง ให้มันเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box ได้เหมือนกันครับ แล้วทักษะความสามารถของบิซูมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันเด่นชัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดกั้น การเข้าปะทะ การอ่านเกม เรื่องของร่างกาย ความดุดันความเกรี้ยวกราดคือมีครบเลย เติมอย่างเดียวครับ คือการเติมความเข้าใจในการเล่นตำแหน่ง box to box ให้มากกว่าเดิม การเติมวิชาเกมรุกให้มากกว่าเดิม ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปทำได้ อาจจะไม่ใช่ตัวเป้าหมายเบอร์หนึ่งในภาระหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของไวจ์นัลดุมครับ แต่ก็ต้องอยู่ใน top three อยู่ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ลิเวอร์พูลสนใจอยู่แล้ว และที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับ อีฟ บิซูมา อายุน้อย อายุไม่เยอะเลยครับ ยี่สิบสี่ ปี แต่ร้อยความสามารถ ยี่สิบสี่ ปีอยู่ในขั้นอยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเองใฝ่เรียนรู้หมั่นพัฒนาตัวเองเพื่อให้ก้าวไปสู่ในจุด top class ของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ นั่นคือการตรงสเปคแล้วนะ อย่างแรก เข้าทางลิเวอร์พูลอย่างที่สอง เรื่องของราคาค่าตัว ไม่เวอร์วังครับ ไม่แพงมาก ค่าตัวจากไบรตัน มันอยู่ใน rate ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบห้า จับต้องได้ครับ ราคานี้ลิเวอร์พูลชอบ แล้วลีลาไม่เยอะด้วยครับไบรตันทางสะดวก ไม่เหมือนกับ ถ้าคุณจะไปเอาฟาเบียนรุยส์จากนาโปลีโอ้โห ต่อรองก่อนครับ อีกสักพักหนึ่ง หรือถ้าคุณจะไปเอาดีแคนไรซ์จากเวสต์แฮม มีหรือฮะที่เวสต์แฮมจะปล่อยดีแคนไรซ์เนี่ยออกมาในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ไม่มี ไบรตันนี่แหละครับ สวยงามที่สุดแล้ว และที่น่าสนใจครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยคือ ไม่ต้องปรับตัว รู้จักเวทีพรีเมียร์ลีกดีอยู่แล้วครับ อยู่กับไบรตันมา สามสี่ ปีสบายๆ ยืนระยะได้สบายๆ เปรียบเสมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าหนึ่งครับ ฉีกซองเทน้ำร้อนใส่แล้วทานได้เลย นี่คืออีฟบิซูมา แต่สิ่งที่แฟนเดอะคอปกังวลคือ เขาเป็นนักเตะแอฟริกาครับ เวลาที่มีการแข่งขันในทวีปแอฟริกาเนี่ย บิซูมานี่แหละครับ อาจจะต้องไป ตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่นั่นคือเรื่องของอนาคตครับ แต่ถ้าจะเอาแบบตัวแทนที่เหมาะสมเลย ฉับพลันฉับไวบิซูมาคือคนที่ใช่ สำหรับผมนะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ขยับมาเรื่องที่สองครับเกี่ยวกับสเปอร์นะฮะขออภัยด้วยนะครับหลังเกมที่ Eka Channel ไม่ได้พูดถึงสเปอร์ในเกมที่พวกเขาชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ นะครับขออภัยด้วยเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆครับแต่ว่าวันนี้ถือโอกาสดีคุยเรื่องสเปอร์นิดหนึ่งครับสเปอร์ในเกมล่าสุดครับชนะแอสตันวิลล่าได้สองประตูต่อศูนย์เป็นเกมสำคัญเลยนะครับเก็บสามแต้มแล้วทำให้พวกเขาตอนนี้นะครับไล่หลังอันดับสี่อย่างเชลซีอยู่เพียงแค่สามแต้มเท่านั้นถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากแล้วสุดท้ายพวกเขาได้สามแต้มที่มีความหมายสามแต้มห่างจากเชลซีแข่งเท่ากันที่ยี่สิบเก้าเชลซีมีห้าสิบเอ็ดสเปอร์มีสี่สิบแปด สามแต้มเท่านั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจครับที่หลังเกมที่ชนะแอสตันวิลล่ามูรินโญ่พูดเลยชัดเจนตอนนี้โฟกัสที่ top four เป็นหลัก ต้องการที่จะพาทีมติด top four ให้ได้ และมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของสเปอร์ไม่ได้ไก่กานะครับไม่ธรรมดานะฮะอาจจะมีหลุดแพ้อาร์เซนอลวันนั้นน่าเสียดาย แต่ในรอบห้าเกมหลังสุดสเปอร์ชนะถึงสี่เกม สิบห้าแต้มเก็บได้สิบสองไม่ธรรมดา นะครับอาจจะมีเสียทรงเสียศูนย์จากในเกมที่ตกรอบยูโรปาลีกแบบน่าเหลือเชื่อแต่กลับฟื้นคืนชีพได้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กน้อย เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าถ้าใครไม่เต็มที่มูรินโญ่ก็พร้อมที่จะ ตัดออกทีมได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับมูรินโญ่ต้องคิดถึงเรื่องของความเป็นทีมให้มากที่สุด เกมล่าสุดชัดเจนสเปอร์เดินหน้าต่อได้และไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมนาทีนี้บอลพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษครับต่างมองว่าสเปอร์มีโอกาสในการที่จะจบ top four ได้นะครับโอเคตอนนี้ร้านพูลหลายแหล่งเปิดราคาให้แมนยูกับเลสเตอร์แทบจะแบเบอร์ครับเพราะว่าทรงการเล่นดีเป็นทีมแพ้ยาก แต่อันดับที่สี่ครับตอนนี้มันลุ้นกันหลายทีมเชลซีเวสต์แฮมสเปอร์ลิเวอร์พูลแม้กระทั่งเอเวอร์ตันก็อยู่ในแคนดิเดตเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าสเปอร์อยู่เหนือ เวสต์แฮมหงแดง ทอฟฟี่สีน้ำเงินครับมันมีเหตุผลครับคือเขามองว่าตอนนี้สเปอร์ ดูดีขึ้นเริ่มที่มีความมั่นคงมากขึ้น แต้มตามหลังก็แค่สามคะแนน โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยบอกเลยว่าเข้าทางสเปอร์นะครับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือจนสิ้นสุดฤดูกาลเนี่ยเกมต่อไปสเปอร์มีเจอนิวคาสเซิล ทีมกำลังตกชั้นโอเคอาจจะยากหน่อยแต่คุณภาพสเปอร์เหนือกว่าถ้าไม่ประมาทผ่านได้แต่ในสองเกมถัดไปอันนี้คือตัวดัชนีชี้วัดสเปอร์เลย เล่นเจอกับแมนยูครับในบ้าน ถ้าผ่านได้หรือไม่แพ้แล้วไปเก็บในเกมที่สามต่อไปเนี่ยที่เจอกับเอเวอร์ตัน ถ้าสองเกมนี้เจอกับปีศาจแดงกับเอเวอร์ตันเก็บได้สี่จากหก ถือว่าสอบผ่าน และหลังจากนั้นสเปอร์เจองานเบาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเชฟยู เจอกับลีสที่ก็ไม่ได้มีเกมรับที่แข็งขนาดนั้น แต่ต้องระวังในเรื่องของเกมรุกของลีสด้วย มีวูฟมีแอสตันวิลล่าแล้วก็ไปตัดกับทางด้านของเลสเตอร์ในเกมสุดท้าย มีโอกาสนะครับสเปอร์ทำเป็นเล่นไปฮะ ถ้าสเปอร์เน้นนิดนึงครับ แล้วก็เต็มที่กับมัน ไม่ประมาทเกมรับไม่เสียง่าย มีโอกาสแต่ว่าถ้าเป็นเกมรับที่ยังเปราะบางเสียง่ายเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสเปอร์ที่ได้แค่เสียว แล้วก็เลี้ยวจากไปอย่างเศร้าๆสำหรับอันดับในลีกนะครับ อันนี้ต้องมารอดูว่าเด็กของมูรินโญ่จะทำได้ไหม ลุ้นกันดูครับ โอกาสเปิดกว้างแล้วนาทีนี้ ปิดท้ายกันที่ประเด็นของมาร์ตินโอเดการ์ดครับ มาร์ตินโอเดการ์ดชื่อนี้โอ้โห หอมหวานเหลือเกิน ผมเชื่อว่าแฟนปืนตอนนี้เนี่ยนับนิ้วหรือว่าถูมือรอเลยว่าเมื่อไหร่บอร์ดบริหารจะตกลงปลงใจให้ไปซื้อตัวกับทางด้านเรอัลมาดริดสักทีหนึ่งไปเดินหน้าเจรจาคว้าตัวไปเลยเพราะว่าขาดไม่ได้ เป็นขุนพลเอกของมิเคลอาร์เตต้าฉันคิดว่าถ้าไม่ป่วยไม่สายไม่ลาไม่หายไปไหน โอเดการ์ดจองตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบ เคียงข้างโดยบุกโยซาก้าและเอมิลสมิธโร เป็นแผงมิดฟิลด์ตัวรุกที่ชัดเจนที่สุดนาทีนี้เปเป้ถอยไปวิลเลียนถอยไปครับ กองหน้าตัวเป้าเลือกเอาจะใช้ใครลากาเซตหรือจะเป็นเปียร์บริกโอบาเมยองแต่โอเดการ์ดคือจุดสำคัญกลไกสำคัญหัวใจหลักเลยนะครับสำหรับการได้ประตูในแต่ละเกม เกมล่าสุดครับที่อาร์เซนอลเจอกับเวสต์แฮมเสมอกันไป สามสาม ประตูที่สองประตูที่สาม โอเดการ์ดมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก นั่นคือตัวตอกย้ำเลยนะครับว่านาทีนี้โอเดการ์ดเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้ และเห็นบอกว่าอาร์เซนอลเองก็ต้องการที่จะซื้อโอเดการ์ดอย่างถาวรด้วย แต่อยู่ที่ว่าจะซื้อเท่าไหร่อย่างไรมาดริดจะขายหรือเปล่าตรงนี้ต้องไปคุยกันเองแต่ถามว่าควรลังเลหรือว่ารีรอไหมไม่ควร คุณจะต้องมีการติดต่อสอบถามราชชุดขาวตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว เพราะว่าอย่าลืมนะฮะนับตั้งแต่ที่เมซุตโอซิลหายไปหรือว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีโดนตัดทีมไปเนี่ยไม่มีใครคนไหนนะครับที่จะก้าวเข้ามาแล้วกลายเป็นเพลย์เมเกอร์หรือว่าจอมทัพที่ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับมีนี่แหละครับโอเดการ์ดเป็นร่างทรงของเมซุตโอซิลจริงๆแล้วเป็นนักเตะที่เล่นบอลฉลาดอ่านเกมดีมีผลต่อเกมมีอิทธิพลต่อทีมการปล่อยบอลแต่ละครั้งเป็นการปล่อยบอลที่ คิดแล้วว่ามันจะต้องทำให้ทีมได้เปรียบไม่มากก็น้อย ไม่ใช่ว่าการปล่อยบอลแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแปะข้างๆแบบนี้ไม่ใช่โอเดการ์ดครับ และที่สำคัญเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ ในการเล่นมาก ตอนที่มีบอลในการครอบครองของตัวเองเยือกเย็นมากคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วจะทำยังไงต่อการ create งานจินตนาการเนี่ยสูงมากครับสำหรับโอเดการ์ดนะ และที่สำคัญครับเป็นคนที่มีความกระหายในการเล่นฟุตบอลมากที่สุดไม่แพ้ใครเลยครับขอบอลตลอดกระหายในการเล่นตลอดกระหายในการครอบครองบอลตลอดกระหายในการที่จะสร้างโอกาสตลอดครับตรงนี้แหละฮะคือนักเตะที่อาร์เซนอลต้องมีอยู่ในทีมให้มากที่สุดครับ และนาทีนี้พวกเขามี ทั้งเอมิลสมิธโรนี่ใช่ละชาก้านี่ใช่ละและโอเดการ์ดนี่แหละครับดังนั้นอย่ารีรออย่าช้าและระวังด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่เอาทีมอื่นก็เอาบอกเลยนะครับว่าถ้าเรอัลมาดริดเคาะราคาขายไม่ว่าจะราคาไหนก็ตามทีหัวกระไดบ้านของโอเดการ์ดไม่มีแห้งครับนั่นคือประเด็นของโอเดการ์ดนะครับรอดูว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะได้โอเดการ์ดมาครอบครองแบบถาวรหรือไม่นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ครับนั่นคือรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจแรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วมันมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life. ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน ได้เจอกับเธอที่ไม่